สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ เจอกันยามเช้านะคะท่านผู้ชม ยังอยู่ที่ 6 โมงกว่านะคะ 6 โมง 7 โมงนะคะ พอดีนะคะ กำลังนอนแสบๆ เนาะท่านผู้ชม <laughs> อากาศมันเย็นนะคะ อากาศมันเย็น กะมีคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเซียนบุรีรัมย์ เพิ่นเข้ามานี่หลายงวดแล้วนะคะ เคยให้แนวทางกับทางสื่อช่องอื่นแล้วนะคะ เผอิญนะคะ คุณพ่อมีความเมตตานะคะ เมตตากรุณาเนาะท่านผู้ชมเนาะ อนุโมทนาบุญนะคะ อยากแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชม FC ทางช่องสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นโทรมาแต่เช้านะคะ แอดมินก็เลยว่าขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องตั้งหยังก่อนนะคะ คุณพ่อเพิ่นสิให้แนวทางเนาะ ยังบ่เคยหลุดนะคะท่านผู้ชม ยังบ่เคยหลุดนะคะ ตัวเลขบ่ได้หลายนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่ได้ติดตามนะคะ คุณพ่อก็ได้ส่งรายละเอียดให้เบิ่งคร่าวๆ นะคะเนาะท่านผู้ชม แอดมินก็เลยว่าจะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตโทรหาคุณพ่อนะคะ แต่มันว่าคุณพ่อนะคะจะโทรมานะคะท่านผู้ชมเนาะ จะโทรมา จะเป็นคนโทรมาเองนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อโทรมาแต่เช้า แอดไลน์กันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิให้แนวทาง เตรียมพร้อมให้แนวทางกับท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ว่าตัวเลขของคุณพ่อที่คุณพ่อจะให้มานะคะ สิมีตัวใดแน่ เป็นตัวใดแน่นะคะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้องไอซ์ครับผม
ค่ะ สวัสดี
ครับผม ครับผม จากหนุ่มเซียนบุรีรัมย์ครับผม
ค่ะ คุณพ่อหรือว่า ให้เอิ้นว่าคุณพ่อหรือว่าคุณพี่คะนี่
กะเอิ้นพ่อก็ได้ครับผม
อ๋อ ครับผม ค่ะ คุณพ่อเนาะค่ะเนาะ พ่อเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อ
ครับผม
สำหรับแนวทางงวดนี้
มีแนวทางของวันที่ 16 พฤษภาครับผม
ค่ะพ่อ
ครับผม อยากเป็นสะพานบุญให้กับ FC ของน้องไอสตาร์ชาแนลครับผม
ค่ะ พ่อ
ของวันที่ 16 พฤษภาครับผม
ค่ะ พ่อเคยเห็นมานี่จักงวดแล้วคะพ่อ
เฮ็ดหลายครับ
โอ้เฮ็ดมาหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็เลยนะครับอยากมาเป็นสะพานบุญของช่องน้องไอสตาร์ชาแนลครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
คุณพ่อช่องไอสตาร์ชาแนลนะคะก็เพิ่ง ได้รับนะคะ ได้รับความกรุณานะคะ จากคุณพ่อนะคะเซียนบุรีรัมย์นะคะ สำหรับงวดนี้คุณพ่อเฮ็ดออกมานี่ มีตัวใดบ้างคะคุณพ่อ
งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65นี่ บนครับบน เด่นอยู่ที่ 3 กับ 4 ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะคะ คุณพ่อ บนเด่น3กับ4เนาะค่ะเนาะ
ครับผม คู่จับคู่ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพ่อ ค่ะพ่อจับคู่ค่ะ
จับคู่03 กับ 14 ครับบน
03กับ14เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะพ่อ0314ค่ะ
ครับ ล่างครับผม
ค่ะพ่อ
ล่างเด่นอยู่ที่ 7 กับ 8 ครับผม ล่าง 7 กับ 8
ล่างเด่น7กับ8เนาะค่ะเนาะ
ครับ คู่ชุดครับผมจับคู่ครับผม
ค่ะพ่อ
มี 78
78ค่ะ
79
79ค่ะ
89ครับผม
89เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
78 79 89ค่ะ
ครับผม ข้างล่างนี่ฟันไปที่ 78 กับ 89 ครับผม
โอ้78กับ89เนาะค่ะพ่อ
ครับข้างล่างครับ ส่วนข้างบนฟันที่ 03 ครับผม
โอ้03
78 กับ 89
78 89
ครับผม ครับสวัสดีครับพ่อเทืองครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมหนุ่มเซียนบุรีรัมย์นะครับอยากเป็นสะพานบุญครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณแท้ดิฟซี่เด้อครับที่แบ่งปัน
ครับ ครับ ครับผม
อันอันโตเด่นนี่โตเฮาเป็นเลขวิ่งได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ ครับผมเป็นเลขวิ่งได้เลยครับผม
อ๋อ
ครับ
ถ้าบนนี่
ยังบ่ทันหลุดครับ
อ๋อ
ครับผม
ถ้าบนนี่ให้วิ่ง3 กับวิ่ง4ถ้าล่างนี่ให้วิ่ง7กับวิ่ง8แม่นบ่ครับ
ครับ ครับผม
โอ้เลขก็บ่หลายตัวเนาะ
ก็สถิติมันก็เดิน ดีครับก็เลยอยากเป็นสะพานบุญให้กับ FC ช่องพ่อเทืองกับ
อื ม
ช่องน้องไอสตาร์ชาแนลครับผม
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับ
บ่ไปทำการสิ่งใดก็ขอให้มีแต่เงินแต่คำไหลเข้าเทเข้าเด้
ฝาก FC นะครับ
อ
ครับผม
บ่มีสามตัวบ่ครับ
ครับผมกับ FC 3ตัว903ครับผม
903เนาะ
ครับผม
สามตัว
903เม็ดเดียวครับ
903 เม็ดเดียวเลย
ครับ
ฟันเน้นๆเลย
ครับผม ครับผม
อื
ครับ
ม
กับ FC ท่านใดที่ ติดตาม เซียนบุรีรัมย์ก็จะพอรู้อยู่ครับเพราะว่า ผมก็ให้มา นานแล้วครับให้มาหลายปีแล้วครับผม
อื
ก็อยากแบ่งปันตัวเลขสะพานบุญนะครับFC
ม ช่องสตาร์ดาชาแนล
ที่จะถูกหวยเลยเบอร์ก็ ครับผม อยากให้ ถ้าถูกก็อยากให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับโชคลาภมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผม
แม่นครับผมเฮาถ้าได้โชคได้ลาภแล้วเฮาก็แบ่งไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะมันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะ
ครับผม ครับผมเทวดาเพิ่นก็สิโปรดปรานครับแต่แม่นว่าเฮาแบ่ง สรรปันส่วน5 บาท10 บาท
อื
หยอดตู้บริจาค
ม
ครับผม
เป็น
ให้คนทุกข์คนยากมันก็สิต่อบุญไปเรื่อยนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาแบ่งปันให้ FC ช่องสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลเนาะครับผมเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ก็
ครับ
เลขมีแค่นี้แหละครับพอเที่ยงครับก็ให้ FC ในงวดวันที่16พฤษภาคม65นี่ก็ให้เฮงๆมันหมานทุกคนเนาะครับเนาะ
ครับ
งวดนี้ผมก็มั่นใจก็ เลขคิดว่าเขาวินแน่นอนครับผมก็ให้ FC เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะ
โตมันใจแห้งนี่แม่น03แม่นบ่ครับ
ครับผม03ครับผม
อื
ตัวรองอ่ะ4ครับผม
ม ครับ
ขอสอบ
ก็ให้ FC เอาไปพิจารณาครับผม
ค่ะพ่อหนูขอสอบถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะพ่อคันแม่น
ครับผม
บ่ว่าจะเลขตัวบนหรือว่าตัวล่างที่พ่อให้มาพ่อมีตัวที่คิดมักบ่คะพ่อ
ตัวคิดมากครับตัวคิดมากกับ ข้างบนกับ03แล้วครับคิดมากแล้วก็วิ่งก็วิ่ง3ครับผมบน
อื
โอ
ม
ครับผม
้ ก็คือโต
ส่วนล่าง ก็คือ ตัวเด่นมันก็คือ79ตัวรองก็คือ89ครับผม
79กับ89
ครับผมยังบ่ทันพลาดครับล่างเลขบนเลขวิ่งนะครับยังบ่ทันพลาด
โอ้
ครับผม
ครับผม
เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะเซียนบุรีรัมย์เนาะครับผมเนาะเพราะว่า
ครับเป็นแนวทาง FC อภิจารณาครับผม
ครับให้พิจารณาเองครับผมเพราะว่าให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าแนวทางของคนเซียนบุรีรัมย์นี่เฮ็ดมาหลายปีแล้วว่าซั่นซะแต่ว่าเพิ่งมาแบ่งปันให้
ครับ
FC ช่องสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลเป็นงวดแรกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ
โอ้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ
อยากให้ FC ของ ช่องสตาร์ด้าชาแนลกับน้องไอสตาร์ด้าชาแนลกับ มันหมานทุกคนนะครับในงวดวันที่16นี่ครับผมก็เป็นสะพานบุญนะครับท่านใดที่ถูกภายในงวดวันที่16นี่ก็แบ่งไปเฮ็ดบุญ เสียค่าน้ำค่าไฟทางวัดนะครับผมก็อนุโมทนาทุกคนนะครับงวดนี้ก็ให้เฮงๆหมานทุกคนนะครับ ครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับ ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่แบ่งปันครับผม
บ
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
คร บ
นะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็อย่างที่คุณพ่อเซียนบุรีรัมย์ให้มาเลยนะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินพึ่งได้แนวทางจากคุณพ่อนะคะพึ่งได้แนวทางนะคะในความเมตตานะคะท่านผู้ชมเนาะจากคุณพ่อเป็นงวดแรกนะคะคุณพ่อเซียนบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อให้บนนะคะบน เด่นหรือว่าวิ่ง 3 กับ
สาม
4แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นจะหนักสาม
แมนนัก3นะคะท่านผู้ชมเนาะนัก
จะเน้นสาม
ตัววิ่ง 3นะคะท่านผู้ชม
อืม
ส่วนเลขจับคู่นะคะที่ได้มามันสิมีเป็น03กับ14ตัวที่พ่อให้เน้นก็คือ03นะคะท่านผู้ชม
บ่หลายตัวเนาะแอดมินได้เนาะ
บอน้อยเดียวน้อยเดียวแอดมินคิดว่าเลขอะ อาจจะหลายกว่านี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเป็นเลขหวยเลขสูตรคำนวณแต่ว่านี่ถือว่าหน่อยแห้งนะคะท่านผู้ชมเนาะหน่อยนะคะ
อืม
ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมพอให้มานะคะเด่น7กับ8หรือว่าวิ่ง7กับ8นะคะ มีอยู่3ชุดนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือ7 8 7 9 8 9พอว่าให้ เด่นก็คือ
ให้เน้น
7 9แม่นนะคะท่านผู้ชมเน้นนะคะ
79 กับ 89ได้เพิ่นว่าแต่ว่าแอดมินได้เขียนผิด
เน้น 7 9 เอาบ่
แม่น79กับ89
โอ้ยต้องกราบขออภัยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
79กับ89แล้วส่วน3ตัวเพิ่นก็มีมาให้ชุดหนึ่งครับผมชุดเดียวแขนๆเลยเพิ่นว่า903 903นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับเพิ่นให้แนวทางมาพอเที่ยงก็เลยอยากแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เห็นได้เจอได้พบได้ลองเอาไปลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็บ่แน่ เพราะว่าถือว่า เพิ่นให้มากมันก็ต้องถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดมาเข้าหลายครั้งแล้วล่ะครับเพิ่นถึงแบ่งปันให้ช่องอื่นมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็ยังเพิ่นบอกครับผมท่านใดที่มีโชคมีลาภกับเซียนบุรีรัมย์ในงวดวันที่16นี้ก็อย่าลืม แบ่งส่วนเล็กส่วนน้อยครับไปซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล กับวัดกับว่าหรือว่าคนยากจนจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามเจตนารมณ์ของเพิ่นเพิ่นว่ามันก็แม่นอยู่ดอกครับคนเฮาคันได้โชคได้ลาภมาเฮาก็แบ่งปันไป
แม่น
มันก็โชคลาภก้อนใหญ่ๆมันก็จะตามมาเรื่อยๆครับผมเนาะ
เพื่อที่ว่าสิได้ต่อเงินต่อทองนะคะให้กับเจ้าของนะคะท่านผู้ชมเนาะต่อเงินต่อทองนะคะทำบุญทำศีลทำทานนะคะเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณากันเบิ่งนะคะสำหรับงวดของวันที่16พฤษภาคม65นะคะ ขอแอดมินนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะหากคุณพ่อได้รับชมรับฟังอยู่นะคะขอขอบคุณหลายๆนะคะที่อนุโมทนานะคะ
ขอ อายุมั่นขวัญยืน
แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะก็
ขอให้มีแต่ความโชคดี
แม่นนะคะขอให้คุณพ่อนะคะมีแต่ความโชคดีความสุขความเจริญนะคะ แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะรวยทุกสิ่งรวยทุกอย่างนะคะสุขภาพเงินทองนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะงวดนี้แอดมินกะ คันแม่นไผมักนะคะท่านผู้ชมคันแม่นไผมักมักกะจดไว้เนาะมักกะจัดคัดกะบ่ว่ากันนะคะทั้งสองช่องนะคะสตาร์ดาชาแนลกับไอสตาร์ชาแนลคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคันแม่นไผ เนี่ยเว้าซ้ำติดคันแม่นไผมักกำลังสีบาเว้ากำลังสีบาคันแม่นไผมักนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับสตาร์ดาชาแนลไอสตาร์ชาแนลนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทั้งสองช่องนะคะบ่ว่าสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดเนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมมันหมานกันสู่ทุกคนเด้อครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ